แมวกลัวเอาแมวมาแมวมาแมวกลัวหมา <laughs> เอาละครับงานนี้ครับ หมาตัวนิดเดียวนะครับเพิ่งเอ่อเดือนครึ่งนะฮะ
อุ้ยมันหนาว
เดือนครึ่งนะฮะดูเจ้าแมวนะฮะแมวเปอร์เซียนะครับ
โอ้เปิดทั้งแอร์ทั้งลมวะ
ไม่รู้ว่าเอ่อใครกลัวใครนะครับงานนี้ จับมาให้ใกล้หน่อยจับมาให้ใกล้หน่อยจับมาทั้งสองตัวนี้ โอ้นี่มาทางนี้เลยมาทางนี้
อ้าว
เอามา
หนาว
<laughs> โอเคตรงนั้นแหละ ดูสิครับว่า หมาจะกลัวแมวหรือแมวจะกลัวหมานะครับอุ้ยเปอร์เซียหนีเฉยเลยเปอร์เซียเปอร์เซียมาตรงนี้
ไป ยอ
ไอ้นี่เอาแล้วใครกัดใครเอางานนี้
หนาว
เอาแล้วเอาแล้ว ใครกัดใครงานนี้ หืมนี่เป็นหมาเป็นลูกหมานะครับเขายังเด็กอยู่นะเขา
เดือนกว่า
อืมแมวอ่ะ
โอเซียไม่กลัว
อ่ะแมว อ่ะดิดูดิ
ตัวสั่น แก๊กๆไง
ดูดิดูดิดูดิเอาละ
หนาวมัน หนาวมันออกไปข้างนอก
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลยกลัวอะไรหรอ เข้าไปเลยบอกให้เข้าไป
มันก็กลัวเหมือนกันไม่กลัว
เอ็ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวบางทีจะวิ่งไปตะครุบเลย
เอ็งเอ็ง
เอาอันฟ้ามาปะอันฟ้ามาตุบหน้า
เปิดเสียปะทะปะทะหมานะครับเอาละ ไหนดูดิ ไหนดูไหน นี่ครับ อยู่นี่ อืม อืม
อันนี้ฉีดยามั้งนะ
ฉีดแล้ว ฉีดตั้งหลายรอบแล้ว
นี่ ไหนเข้าไปเลย เข้าไป แมว
ใครชนะมา
เอาแล้ว
กัดเลย
อันนี้งานนี้เดี๋ยวอยู่ไม่ต้องไปดัน
แต่นี่แหละแต่นี่
อ้าว
อันนี้
แหละ
เข้าไปดิเข้าไป
ชนะ
เออเอาแล้วใครกลัวใครงานนี้ เอาแล้วเอาแล้วหลบหลบหลบตัวนี้หลบตัวนี้หลบ
แต่นี่ที่ยังจะดู
อืมหมากระเป๋าหลบแล้ว ไปเข้าไปเข้าไปอ๊บ ปะทะกันแล้วปะทะกันแล้วครับนี่งานนี้ใครกัดใครครับ เข้าไป เข้าไป
ตัวเบ้งเนี่ยอุ้ยท้องอ่ะนะ
มันท้องแล้ว
เอามันท้องมันห้อยอย่างนั้นนะ
ท้องแล้วก็เกิดลูกแล้ว
เข้าไปเข้าไปเลย กลับไปนู่น อาจจะเอาว่าเอาไปใคร เออ
ตบหน้ามาเลย
กลัวกลัว
อ่าอ่าอ่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หนีไปไหนอ่ะ เปอร์เซ็นต์หนีไปไหนนี่เอาเอาไปเอาแง้ว
ไม่กล้า
เป็นเพื่อนกันซะแล้ว เป็นเพื่อนกันซะแล้ว
เออดูสิเข้ามาดูนี่เลย
เต็มแหละเข้าไป
กัดหางเลยกัดหางเลยเออออกมา กัดหางเลย
เข้าไปบ้านก่อนนะ กัดเลยกัดเลยมึงยอ
หมูยอกัดเลย หมูยอกัดหาง
หมูยอชื่อว่าหมูยอ
หมูยอกัดหางเลย
เข้าไปแล้วปุ๊บ
หมูยอกัดหางเลยเออกัดเลย เออหมูยอกัดเลย อยู่เฉยอยู่เฉย
อย่าอย่าให้มันนี่เองอะ ยอกัดเอิบเลย
เออกัดเลยกัดเลย กัดเลยกัดหางเลย กัดหางเลย
เออเออเออ
เออเอออ้ามันจะกัดเราแล้วจะโดนกัดแล้ว
เออ
เนี่ยกัดเลยกัดเลย กัดกัด
แอะอย่าไปเลี้ยว
เอ้ย เฮ้ย กัดไม่ทำอะไรแล้ว อ้าวอ้าว
อุ้ย นั่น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 
ตบหน้า
อ้าวโดนตบเลย
นั่น
โดนตบเลยงานนี้ไงล่ะ
ตบหน้าเลย
มันโดนตบเลย โดนตบเลย
มันตบหน้า
โอเคนะครับ SunitJo ครับ
โดนตบ ปุ๊บเลยเมื่อกี้เนี่ย
หมากับแมวครับ